はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ในเกมนี้เนี่ยเขาจะเรียกกันว่า Vital Gauge นะครับ Vital Gauge มันคืออะไร มันคือสิ่งที่อยู่ตรงด้านล่างซ้ายของจอเรานะครับ มันก็คือแถบที่เป็นการบอกเลเวลของเรา บอกชื่อตัวละคร เอช พี แล้วก็ พี พี นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเขาจะเรียกกันว่า Vital Gauge นะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยน Vital Gauge ปรับเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยได้อย่างอิสระกันเลยนะครับ โดยการมาที่หน้าเมนู แล้วก็มาดูที่ตรงหัวข้อด้านบนตรงกลางนะครับที่เป็นหัวข้อ Personal แล้วก็เลือกหัวข้อที่ สี่ ในตอนนี้ที่จะเป็นหัวข้อ Vital Gauge Design นะครับ ก็คือเราสามารถทำการปรับเปลี่ยนดีไซน์พื้นอาหลังที่แบบเป็นตรงชื่อตัวละครของเราเนี่ยกันได้อย่างอิสระกันเลยนะครับ ซึ่งในตอนเริ่มต้นเนี่ยอาจจะยังมีแบบไม่กี่ลายก็คือแบบประมาณสัก สี่ห้า ลายนี้เนี่ยเราก็สามารถทำการเลือกใช้งานกันได้ เมื่อทำการกดใช้งานไปปุ๊บ แล้วเราก็ทำการออกมา ก็จะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับตรงด้านหลังตรงเนี้ยมันมีการถูกปรับเปลี่ยนกันไปนั่นเองนะครับ ก็คือสามารถทำการเลือกลายตามที่เราชอบกันได้ แล้วก็ทีนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยเราก็คือสามารถเลือกแบบได้ตามที่ชอบกันเลยนะ จะเปลี่ยนไปเป็นลายนี้จะเปลี่ยนเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ หรือว่าต้องการจะแบบกลับมาเป็นค่า default เนี่ยก็คือสามารถกดที่ปุ่มข้างล่างตรงนี้ เพื่อให้มันกลับเป็นค่าดั้งเดิมแบบนี้ก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนกันได้นะครับอ่านี่จะเป็นวิธีการปรับเปลี่ยนตัว Vital Gauge นะ แล้วก็ทีนี้เรื่องเกี่ยวกับ Vital Gauge ที่เห็นแบบว่าผมมีแบบเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยมันหามาจากไหนกันล่ะ ซึ่งมันจะมีได้รับจากหลายที่นะครับ ก็อย่างเช่นอย่างแรกก็คือจะเป็นจากตัวตู้กาชาอ่ะมาดูที่ตัวตู้กาชา แล้วก็จะเป็นตัวตู้ เอส จี นะครับ สำหรับตัวตู้ เอส จี ในตอนนี้นะครับ มันก็จะมีการรวมๆกันจากหลายๆตู้กันมาใช่ไหมแล้วมันก็จะมีเรื่องของไอเทมชิ้นนี้อยู่กันด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมที่จะมีการเขียนชื่อนำหน้าว่า วี จี ซึ่ง วี จี เนี่ยก็ย่อมาจาก Vital Gauge นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็สามารถมาดูกันได้ว่าอ่ะตู้อันนี้เนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทม วี จี หรือเปล่า แต่ถ้าจะแบบดูง่ายๆเนี่ยก็คือทำการกดคัดกรองด้านบนตรงนี้นะครับว่าให้เป็นอ่าหัวข้ออื่นๆ ก็คือเป็นหัวข้อล่างสุดเลย ก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยก็จะมีการคัดกรองแบบว่าอ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นเพลงนะ มีเรื่องเกี่ยวกับ วี จี วี จี พวกนี้ ก็คือสามารถทำการเช็คได้ว่าอ่าในตัวตู้กาชาตู้นี้เนี่ยมันมีเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทม วี จี กันหรือเปล่า ก็สามารถมาทำการเช็คกันได้นะครับ แล้วก็ทีนี้มันก็จะมีการบอกชื่อใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะเช็คได้ยังไงว่าลายมันเป็นยังไงล่ะ ก็คือทำการกดปุ่ม Q หรือไม่ก็กดเลขสองตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการไปดูแบบว่าเป็นตัวอย่าง preview ว่าเออเรื่องของตัวไอเทม วี จี ตัวนี้เนี่ยมันจะมีลวดลายยังไงกันบ้าง ก็คือสามารถทำการเช็คกันไปทีละตัวทีละตัวกันได้นะครับ ว่าอ่าเรื่องเกี่ยวกับไอเทม วี จี อันนี้มีลายแบบนี้กันนะ ก็สามารถไปสุ่มไปหามาใช้งานกันได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นจากตัวตู้กาชา แล้วก็ถัดมาเนี่ยมันจะอยู่ที่ในส่วนของตัว Title หรือก็คือฉายานะครับอ่ามาดูที่ตัวหัวข้อฉายา แล้วก็หัวข้อด้านบนตรงนี้นะครับก็ให้เลือกไปเป็นอ่าอย่างเช่นเป็นหัวข้อ quest ซึ่งในตอนนี้เนี่ยจะอยู่ที่ตรงหัวข้อ quest นะแล้วก็มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวหัวข้อ Duel Quest สำหรับตัว Duel Quest ในตอนนี้นะครับมันจะอยู่ที่ในตัวเงื่อนไขของการเล่น Duel Quest ใน phase ที่สามนะครับก็จะมีอย่างเช่นผ่าน Duel Quest phase สามเนี่ยหนึ่งครั้งนะผ่านแบบเป็น rank S หนึ่งครั้งแล้วก็ผ่านแบบอ่าห้าคลาสไม่ซ้ำกันเนี่ยอย่างละครั้งก็จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับการผ่านเงื่อนไขมาแล้วมันก็จะมีของรางวัลที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว วี จี อยู่กันด้วยนะครับก็คือสามารถรับเป็นของรางวัลกันได้แล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะมีการเพิ่มไขอื่นเข้ามาด้วยเดี๋ยวก็ลองเช็คกันดูกันแล้วกันนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว quest ซึ่ง quest ในตอนนี้เนี่ยก็มีที่เดียวเหมือนกันก็คือจะเป็น quest ของตัวบอส Dark File Solar ที่เป็นตำแหน่งตรงนี้นะครับ อ่ะสำหรับตัว quest ของ Border File Solar นะครับก็คือเวลาที่เราทำการผ่านครั้งแรกได้ก็จะมี วี จี ที่เป็นของ ไอนา ที ดี กับ Manon ที ดี มานะครับก็คือจะเป็นอ่าสองลายนี้อ่ะก็คือจะเป็นสองลายนี้นะครับก็คือจะเป็นลายของอามานอนกับลายของไอนาสองอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นของรางวัลที่ได้รับจากการผ่านตัว quest Dark File Solar มาได้เองนะครับซึ่งเนี่ยได้รับแค่ครั้งเดียวต่อหนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะแล้วก็จะมีอย่างเช่นจากในตัวกิจกรรมอ่ะอย่างเช่นในตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวกิจกรรม Winter สองพันยี่สิบสี่ นะครับอ่ะมาคุยกับ เอ็น พี ซี กิจกรรม แล้วก็เลือกไปที่ตรงหัวข้อร้านค้า Central Point นะครับ มันก็จะมีเรื่องของไอเทมของกิจกรรมแบบพิเศษเนี่ยที่เป็นตัว วี จี เหมือนกันนั่นเองนะครับ ซึ่งนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวอย่างของที่มานะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งจากในตัวตู้กาชาเอยจากในตัว title ฉายาจาก quest หรือไม่ก็จากกิจกรรมประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้มาดูวิธีการใช้งานกันบ้างนะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยก็เหมือนกับไอเทมตัวอื่นกันเลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นอันนี้ผมจะทำการแลกเรื่องเกี่ยวกับไอเทม วี จี จากตัวร้านค้ากิจกรรมมาหนึ่งชิ้นนะครับอ่ะทำการแลกมา โอเคทำการแลกเรียบร้อยมาแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้เราก็จะได้รับเรื่องของตัวไอเทม วี จี มาในรูปลักษณะแบบเป็นตัวบัตรเป็นตัวตั๋วแบบนี้มานะครับ ซึ่งที่เนี้ยเราก็ทำการกดไอเทมเราก็ทำการเลือกหัวข้อแรกที่เป็นการกดใช้งานไปได้เลยนะครับอ่ะแล้วก็สำหรับตัวไอเทม วี จี พวกนี้นะครับ จะเป็นไอเทมที่กดใช้งานแค่ครั้งเดียว จะใช้ได้กับทุกตัวละครใน ไอ ดี ของเรากันเลยนะครับ ก็คือหามาให้ได้สักหนึ่งชิ้นเนี่ย ก็คือสามารถใช้ได้ตลอดทั้ง ไอ ดี กันเลยนะครับอ่ะทำการกดใช้งานไปแล้วก็กดตกลง อ่ะเท่านี้เรื่องเกี่ยวกับ วี จี รายใหม่เนี่ย ก็จะเข้ามาที่ตรงหัวข้อ Vital Gauge Design เรียบร้อยนะครับ ก็คือจะเป็นลายอันนี้ใช่ไหม เอออันนี้อาจจะเป็นลายใหม่ที่เพิ่งได้กันมานะครับ ก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นลายแบบเป็นพื้นผิวแบบเป็นโซนๆกันไป หรือไม่ก็จะมีตัวลายที่มาอย่างตัวอาการ collabo อย่างเช่นในตอนนี้ก็คือจะเป็นการ collabo กับนานาสึโนะไทไซหรือก็คือ เจ็ด บาทนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยก็เป็น วี จี ที่อยู่ในตัวตู้กาชานะครับอ่ะมาดูที่ตัวหัวข้อ Scan เหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นตัวตู้กาชาของเจ็ดบาปนะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมที่เป็น วี จี อยู่ด้วย จะเป็นแบบว่าลายพื้นหลังของตัวละครต่างๆนะครับ ว่าจะเป็นทั้งเมลิโอดัส ดีอานูจากบันอะไรแบบนี้ก็คือสามารถมาทำการเช็ค แล้วก็สามารถซื้อขายกันได้เลยนะ คือด้วยความที่ว่าเนี่ยมันเป็นไอเทมที่อยู่ในตัวตู้กาชา เอ ซี เราจะสามารถทำการเช็คกันได้นะครับ ว่าอ่ะตัวไอเทมตอนเนี้ยในตอนนี้มีคนขายกันอยู่วันเท่าไหร่ประมาณสัก สี่แสนนะ ลายของมารินตอนนี้ก็อาจจะแพงหน่อยประมาณสัก เก้าแสนถึงหนึ่งล้านประมาณนี้ก็ลองไปเช็คราคาของตลาดของแต่ละคนดูก็แล้วกันนะครับว่าตอนนี้ยานนี้เซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยราคาเท่าไหร่กันแล้วก็ไปหาซื้อมาใช้งานกันได้นะครับหรือไม่ก็ทำการสุ่มเองก็แล้วแต่กันเลยนะอ่ะนี่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลของตัว Vital Gauge Design ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็เวลาที่เราทำการปรับเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับอ่าเพื่อนหลักตรงนี้ไปเนี่ยเพื่อนของเราในปาร์ตี้ก็จะเห็นตามเป็นอย่างนั้นด้วยนะครับ คือถ้าหากว่าสมาชิกในปาร์ตี้เนี่ยแต่ละคนมีการใช้รายละเอียดนั้นเราก็จะเห็นไปตามที่คนคนนั้นเนี่ยมีการตั้งค่ากันด้วยนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดที่เราสามารถทำการตกแต่งเรื่องเกี่ยวกับหน้าจอของเรากันได้ ก็ลองไปหามาใช้งานกันดูนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นรายละเอียดของตัว Vital Gauge ที่จะเป็นตัวบริเวณพื้นหลังชื่อตัวละครของเรานะครับ ที่เราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนกันได้ ก็เป็นหนึ่งในคำถามหนึ่งที่มีคนมาถามกันเยอะเหมือนกันนะครับว่าเพื่อนหลังตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำการปรับเปลี่ยนยังไงได้บ้างหาจากไหนได้บ้างก็มีการพูดถึงกันในคลิปนี้กันแล้วนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน